สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Teacher Nin นะคะ ตอนนี้ก็เวลา 5:25 นะคะ จะไปตลาดค่ะ วันนี้วันว่างๆค่ะ วันนี้ไม่ได้ออกไปไหนเลยนอนอยู่ห้องทั้งวัน หน้าก็จะบวมๆหน่อย อย่านะคะ อย่านะคะ อย่าขับมานะคะ อู้ แสง โอ้ย วันนี้ไม่ได้คาดเข็มขัดนะคะ เนื่องจากว่า ไปตรงนี้เองเนี่ยจะถึงแล้ว ขับรถไม่ถึง1 นาที เพราะว่าเราจะไปด้านหลังนะคะ ไปซื้อกับข้าว นะคะ หนูว่าจะตัดผมมาทุกคน ทุกคนว่าดีไหม ตัดแบบไม่บอกใครเลยด้วย เพราะมีบางคนเขาเคยบอกไว้ว่า ไม่ให้ตัดผม ผมมันเสียมากเลยค่ะ หนูอยากตัดมากเลยอะ เดี๋ยวนะ รถมันสวนกันไม่ได้ โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ จากตรงนี้มันสวน มีที่จอดไหมนะ ที่จอดประจำของเรา เอ้ย นี่ได้แล้ว ถึงแล้วค่ะ ตลาดสดละหานทราย เข้ามาจากข้างหลังห้อง เอ้ย เข้ามาจากห้อง ถึงแล้ว นะคะ โอ้ยกระเป๋าพร้อมแล้ว ใส่แมสก่อน แม่ใส่กระเป๋าเสื้อไว้ คืออยากตัดผมนะเนี่ย จริงๆ แบบว่า อันนี้ใช้กล้องสดนะเนี่ย ไม่ค่อยกล้าใช้กล้องสดเท่าไหร่นะคะ เนื่องจากเบ้าหน้าเราไม่ได้ดี <laughs> เออแล้วสีเขียว จริงก็อยากถือกล้องเข้าไปในตลาดนะ แต่อาย เดี๋ยวเขาจะบอกว่าอีนี่เป็นอะไร ไปด้วยไหม เสื้อน่ารักมากเลย หมีด้วยกางเกงก็หมีนะคะ ชุดนี้น่าจะเห็น ใส่เมื่อตอนเสาร์ที่แล้วหรือเปล่า ที่ไปงานบุญที่จันทร์นะคะ ชอบมาก แต่สั่ง เอ้ย ไม่ได้สั่งอยากสั่งขายาวอยู่แต่เหมือนของเขาจะหมดนะ เอฟไม่ทัน ค่ะ เดี๋ยว พาไปเดินตลาดละหานทรายแล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะถือกล้องเข้าไปด้วยแต่อาจจะถ่ายกล้องหลังนะคะ เพราะว่า ไม่ได้ถือขากล้องมันก็จะไม่ค่อยสะดวกนะคะ ตลาดละหานทรายมันก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอก มันก็เป็นตลาดเล็กๆนะคะ ของกินก็ เดิมๆนะคะ แต่อันนี้ก็คืออยากไปดูร้านมะม่วงกวนค่ะว่าวันนี้เขามาขายไหม เพราะว่า อร่อยมาก เขาขายเป็นแผ่นใหญ่เลย แผ่นละ20 บาทนะคะ แต่เขาคงหมดแล้วมั้ง เขาไม่เห็นมาขายอีกเลยอะได้กินหนึ่งครั้งก็คือ เป็นคนชอบกินมะม่วงกวนค่ะ เวลาเห็นมะม่วงกวนก็จะชอบซื้อมาลอง ถ้าไม่อร่อยก็ไม่อร่อยก็กินแค่นั้นไม่ซื้ออีก แล้วแต่ถ้าอร่อยก็อยากจะซื้อ แต่ มาหลายรอบแล้ว ไม่เจอเลยค่ะ เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ น่าจะเป็นลูกสาว เข้ามาขายนะคะ เดี๋ยวพาไปดู โอเคค่ะ ไปกันเลย ไปค่ะ อันนี้เราต้องเดินนะคะ เนื่องจากว่า จอดรถไว้ฝั่งตรงข้าม อันนี้ก็ถือแบบอายๆอยู่นะ เพราะว่าคนที่นี่เขาจะไม่คุ้นชินกับการแบบว่าถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวไปเจอกันในตลาดเลยนะคะ ว่า มันมีของอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็บรรยากาศในตลาดนะคะ เมื่อกี้ได้ขนมหวานไปแล้ว ขออนุญาตถ่ายนะคะ <laughs> ขออนุญาตถ่าย อันนี้ก็ประมาณนี้แหละ ไม่ค่อยมีอะไรหรอก สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮ อันนี้ก็น้ำเต้าหู้ นะคะ ไม่มีอะไรหรอก
ตอนมาเก็บโน่เนาะหนูต้องไปโน่น
เล็กนิดเดียว เดิน 5 นาทีก็ทั่วแล้ว ร้านยำ แหนมร้านนี้อร่อย แล้วก็ชอบซื้อต้มปลาร้านนี้ แต่วันนี้เราไม่อยากกิน เราก็จะกินอย่างอื่น แล้วก็ชอบซื้อข้าวสวยร้านนี้ น้ำเต้าหู้ร้านนี้ก็อร่อยค่ะ มี2ร้าน อยู่ตรงหน้าเซเว่น อีกร้านหนึ่ง อันนั้นพี่ผู้ชายเขาจะเป็นคนขาย อันนี้ก็จะเป็นอาหารทะเล ปลา ยังไม่ได้กับข้าวเลยครับ ไม่มีอะไรหมดแล้ว กุ้งฝอย
ของพินเท่าไหร่พี่
จ่ายหมด ยังไม่มีอะไรเรายังไม่ได้กับข้าวเลย สงสัยจะได้ไปซื้อร้านข้างนอก นะคะ ได้แต่ของหวาน ร้านขนม โตเกียว เดี๋ยวเรารอซื้อโตเกียวก่อน
ค่ะ
เอาแผ่นใหญ่ค่ะ
ใส่ไข่ไหมพี่ ใส่
โอ้ยทำไมจำได้อีกแล้ว
จำได้อยู่ดีเพราะว่าจำตาได้แต่ว่าผมหรืออ้วนวะ
<laughs> อ้วน
เอออ้วนขึ้นเนาะ
มาแล้วค่ะไม่ได้อะไรเลย ร้อนด้วย ได้โตเกียว อุ้ย เก็บก่อน ได้ยินเสียงไหม ได้ของหวาน กล้วยบดชี ร้านนี้อร่อย ได้แต่ของกินกับข้าวไม่ได้ค่ะเดี๋ยวกับข้าวเดี๋ยวไปดูตรง ข้างวัดโพ นะคะข้างวัดโพจะมีร้านขายกับข้าวอยู่นะคะ คนที่อยู่ละหานทรายก็น่าจะรู้จักนะเนาะ เดี๋ยวขอกินอันนี้เอ้ยอุ้ยแตก อุ้ย จริงๆวันนี้ว่าจะไปนั่ง ทำงานอยู่ร้านกาแฟ แต่ว่า คนเยอะค่ะ คนเยอะทุกร้านเลยอะ ร้านคาเฟ่ในละหานทรายไม่พอคุณ มีหลายร้านนะมี ร้านกาแฟในสวนยางแล้วก็ปากกาคาเฟ่ ในสวนยางอะหนูยังไม่เคยเข้าไปแต่เมื่อกลางวันอะขับไปแล้ว คนเยอะมาก ก็ เยอะมากอันนี้20 บาทนะคะ สั่ง เป็นพิเศษ โอ้ ลืมว่าถ่ายคลิปอยู่ เดี๋ยวกินใหม่กินให้เรียบร้อย ไม่ได้กินนานมาก ก็ยังจำได้อยู่ จำแววตาได้ จริงนะแววตาคนเรามันไม่เหมือนกันเลยนะ อาจจะคล้ายๆ ก็ซื้อเขาบ่อย สั่ง ไม่ใช่ว่าซื้อบ่อยหรอก สั่งไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขา เดี๋ยวเราจะไปวัดโพกันนะคะ ถึงแล้ว เราก็จอดรถ ผิดทางด้วย เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ โอ้ย เก็บไว้ก่อน อะไรเนี่ย อ๋อ มันกรอบ ไม่ใช่เปลือกไข่ ได้มาแล้วค่ะหม่าล่า เอ้ย ไม่ใช่หม่าล่าสิ มันก็คือ เบคอนพันเห็ดนะคะ อุ้ย แล้วก็ปลาดอลลี่ ย่าง ราดด้วยน้ำจิ้มหมูกระทะ เส้นนี้มันเป็นเส้นหลักเนาะคือเหมือนกับว่า ใครที่อยู่โซนชลบุรีนะคะก็จะต้องวิ่งถ้ามาอีสานอ่ะ หลายคนเขาจะเลือกใช้เส้นนี้นะคะ เผื่อใครแบบขับรถผ่านหิว คน ขาจรจะแวะกินตรงข้างวัดโพค่อนข้างเยอะนะคะเพราะว่า มันอยู่ติดถนนแล้วก็มันมีร้านตามสั่งเยอะมีก๋วยเตี๋ยวมีอะไรอย่างเงี้ย ไอ้ร้านหม่าล่าก็อยู่ตรงวัดโพนั่นแหละข้างวัดโพอะค่ะ เพราะว่าชอบเห็นพวกรถพ่วงจอดบ่อยรถพ่วงรถ ที่เขาเดินทางอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะแวะ ซื้อกินนะคะ เดี๋ยวมีคาเฟ่เปิดหน้าโรงเรียนด้วย สบายแหละทีนี้ครูเนี่ยไม่ต้องไปไหนแล้ว สั่งอย่างเดียวค่ะ ร้านไหนที่ไม่มี Delivery นะ คุณพลาดบอกเลย ร้านไหนที่มี Delivery โอ้โห คุณครูชอบ สั่งทีต้องถามเพื่อนตลอดนะว่าเอาไหมเอาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าจะได้มาส่งทีเดียว อันนี้ก็มาถึงบ้านของเราแล้วค่ะ ซื้อข้าวเสร็จแล้ว เฮ้ย หน้ามืดเลยอะ ถอยหน่อย ก็มืดอยู่ดี เข้าไปคืน ว่าจะนั่งกินตรงนี้สักหน่อย ไม่อยากเข้าไปในห้อง ห้องรกมาก ถึงแล้วค่ะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่อง Teacher Nin ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ถ้าคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ